อ่ะก่อนอื่นนะคะ ก็สวัสดีเด็กนักเรียนทั้ง onsite และออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะเป็นคาบโฮมรูมนะคะ สวัสดีค่ะน้องกาย วันนี้นะคะเป็นคาบโฮมรูมนะคะ ก็เราใกล้จะถึงนะคะ เทศกาลวันคริสต์มาสถูกต้องไหมคะ ทางโรงเรียนนะคะ ก็ได้มีการนะคะ เชิญชวนเนาะให้พวกเรานะคะ มีการแต่งกายนะคะ ค่ะเพื่อต้อนรับวันคริสต์มาสแล้วก็มีการตกแต่งห้องได้ แต่การตกแต่งห้องนะคะ เราจะตกแต่งห้องได้แค่กระจกเท่านั้นนะคะ ไม่อนุญาตให้ติดบนเพดานและข้างฝานะคะ เพราะว่าบนในห้องของเราเนี่ย เพิ่งได้รับการบูรณะนะคะ ก็คือการทาสีใหม่นั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องชุด นะคะ ส่วนเรื่องชุดเดี๋ยวมีจะให้มาสเตอร์เป็นคนอธิบายให้ฟังนะคะ
ครับผมก็นะฮะในอาทิตย์หน้าศุกร์หน้านะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมวันคริสต์มาสนะฮะสำหรับ onsite เราก็จะมีการให้นักเรียนนะครูต้องแต่งอยู่แล้วแหละนะฮะแต่นักเรียนก็ต้องแต่งด้วยนะครับ การแต่งก็จะให้เข้ากับธีมวัน คริสต์มาสนะครับ อาจจะเป็นสีเขียว สีแดงนะครับ
เขียว
สีขาวได้หรือใครจะแต่งเป็นกวางมีไหม
สีขาวได้ค่ะ
เอาชุดนักเรียนมาย้อมสีเป็นสีแดงได้
มีใครจะแต่งเป็นกวางไหม
อิมจะใส่เป็นกวางไหมลูก
แต่งสีแดงได้เป็นซานต้าแฟนซี่นะครับได้นะฮะแล้วก็ใส่ให้มันเรียบร้อยนะครับ ไม่สั้นจนเกินไป อนุญาตให้ใส่กางเกงยีนได้ใช่ไหมแต่ว่า
ใช่
ไม่ขาดไม่สั้น
แล้วก็ไม่สีซีดเกินไปด้วย
นะครับ ไม่สีซีดเกินไปนะครับ
นะคะขอเป็นยีนมาตรฐาน
คนสีแดง
สีแดง
กระโปรงก็ไม่สั้น
กางเกงห้ามขาดนะคะ
นะฮะอะไรนะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่นะครับใส่
ต้องใส่
พอให้ มิสกับมาสเตอร์โอเครู้สึกดูน่ารักใส่มาแล้วรู้สึกมาสเตอร์กับมิสตกใจก็ไม่เอานะลูกนะ
ไม่เกินเบอร์นะคะ
เอาแค่แบบปกติพอนะครับ
เราเอาแค่เบอร์1 ไม่เอาเบอร์3นะคะ ถ้าไม่ใส่ได้ไหมได้ค่ะ หนูก็หาหมวกคริสต์มาสมาใส่นิดนึงให้เข้าธีม
หรือหนูอาจจะอะไรเอาเป็นเขาเรียกว่าอะไรไอหมวกเล็กๆอะลูกเคยเห็นไหมเอามาแบบแปะ ได้
หรือหนูจะเอาพวงที่ห้องมิดก็ได้นะ ห้องคอมมีพวงให้แฟน
เอาใช่
ใส่อะไรนะที่นั่นแหละนะคะไวเล่คริสต์มาส
ใส่ชุดกีฬาสีแล้วหมวกมาใส่
ได้ค่ะ
อ่า
เอา
คือยังไงผมยังไม่ต้องใส่เลย สุ่มหน้า
อะไรนะ
ไอ้พุทธ ดูแลแค่แต่งกายที่สวยงามอ่า
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เยี่ยม
ค่ะ ได้ค่ะ ก็หาให้มันเข้าธีมนิดนึง
นิดนึงอยากให้มันดูแบบรู้สึกว่า
นิดนึง
ผมเอาชุดนักเรียนมาเอาปากกา marker มาทา
เออ นะครับ ก็หาอะไรแปะๆติดๆหน่อยให้มันเข้ากับธีมนิดนึงนะครับนักเรียน อุปกรณ์มันก็อันละ10 บาทเองมั้งถ้ามาสเตอร์เห็นถ้ามีขายนะไอ้พวกเขากวางอะไรพวกนั้นหมวกอะไรพวกนั้น
เขาให้ทำอะไร
มี
สุกร์หน้า
ใช่ค่ะ
งานที่สวยงามก็ตีคริสต์มาส
ใช่
ใช่
สีสีขาว สีเขียวสีแดงนะครับเป็นหลักเนาะซานต้าแซนตี้นะครับไม่มีใครแต่งเป็นกวางเนาะนะฮะ
สีขาว
ย้อมผม
โอ้ย
ไม่ได้ค่ะย้อมผมไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
อ่ะ ทีนี้ฟังนะคะ เน้นคำว่าสุภาพ นะคะ ขอเน้นคำว่าสุภาพ เกงขัดที่เข่าได้ไหมไม่ได้นะคะ กระโปรงสั้นได้ไหมไม่ได้นะคะ เหนือเข่าก็ถือว่าสั้นแล้ว แต่สำหรับมีตัวเตี้ยไม่ต้องมอง นะคะ อ่ะหนูใส่ให้มันดูสุภาพนะคะ เน้นคำว่าสุภาพ ลองพิจารณาดูว่าสุภาพมันควรเป็นอย่างไรนะคะอ่ะต่อมาเรื่องกิจกรรมมีเพียงเท่านี้นะคะ ต่อมาทีนี้ขอย้อนกลับมาเรื่องการแก้ศูนย์แก้รอนะคะทั้งออนไซต์และออนไลน์ มิตรถามว่าพวกหนูดำเนินการแก้ศูนย์แก้รอกันแล้วหรือยัง
เรียบร้อย
มีใครแก้ผ่านแล้วยกมือ ถ้าวิชาของมิสสตางค์ผ่านแล้วค่ะ
เย่
เดี๋ยวมิสกลับไปดูนิดนึง
อ้าว
นะคะ ทีนี้นะคะ ในการแก้ศูนย์แก้รอ กรณีที่ติดรอ ฟังดีๆนะคะ กรณีที่ติดรอ เราจะไม่มีการสอบ แค่ส่งชิ้นงานตามที่คุณครูผู้สอนสั่งเท่านั้น แต่กรณีที่ติดศูนย์จะต้องมีการสอบกับคุณครูผู้สอนและสอบกับ วิชาการด้วยนะคะ จะทำข้อสอบ2รอบ ถ้าสอบกับวิชาการไม่ผ่าน หนูจะต้องขึ้นมาเรียนกับคุณครูผู้สอนใหม่ สอบจนกว่าพวกหนูจะผ่าน ในการแก้ศูนย์นะคะ แต่การแก้รอแค่ส่งงานถ้าคุณครูผู้สอนบอกว่าผ่านก็คือผ่าน เท่ากับว่าเรามีเกรดนะคะ แต่ถ้าเกิดหนูติดศูนย์ จะแก้จนกว่าจะผ่านและสอบจนกว่าจะผ่าน เท่านั้นนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนในการซ่อมนะคะ ลงทะเบียนด้วยนะคะ ติดต่อกับคุณครูผู้สอนได้แล้วนะคะ บางคนนะคะ คุณครูผู้สอนบางคนเนี่ยกำหนดระยะเวลาอย่างวิชาของมิตรให้แก้ได้ถึงแค่วันที่ 25 นะคะสำหรับคนที่มาติดต่อแล้วนะคะ เริ่มดำเนินการแก้ได้เลยนะคะมิตรขอถามน้องเจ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 เปิดไมค์
ครับ
เจเจติดต่อกับคุณครูผู้สอนหรือยังลูก
ติดต่อไปแล้วครับ
ติดต่อแล้วได้ทำงานหรือยังลูกเคลียร์งานเรียบร้อยไหมคะ
เริ่มทำบ้างแล้วครับ
โอเคนะคะอันดาลูกอันดาเปิดไมค์อันดามีการติดศูนย์ติดรอไหมคะลูกอันดา อันดาเปิดไมค์ให้มิดหน่อยค่ะ อยู่ไหมเอ่ย นะคะ อันนี้เป็นห่วงนะคะในเทอมนี้มีใครค้างคางานวิชาไหนบ้าง มีไหมคะ onsite มาเรียนทุกวันทำงานเสร็จไหม มีงานค้างไหมลูก ไม่มีนะ ออนไลน์ลูกเคลียร์งานครบไหมคะออนไลน์ อ่ะเจเจ สำหรับเจเจเคลียร์งานครบไหมลูกน้องเจเจ
ไม่ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นเคลียร์งานให้ครบนะคะถ้าเคลียร์งานไม่ครบมันก็จะส่งผลต่อการติดศูนย์ติดรออีกเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นรีบเคลียร์งานนะคะเพราะว่าเดือนมกราใช่ไหมคะเวลาที่เราปิดปีใหม่เปิดเทอมมาเราทำไม เราต้องสอบกลางภาคแล้วนะคะมิตรได้โพสต์ขอบข่ายรายวิชาที่เขาจะออกข้อสอบกันให้พวกหนูแล้วในกลุ่มนักเรียนม.1/1 แล้วนะคะใส่อัลบั้มให้เรียบร้อยลองเข้าไปดูนะคะว่าแต่ละวิชาออกข้อสอบอะไรบ้างนะคะมีตารางให้ดูนะคะว่าสอบวันไหนส่วนนอกตารางนะคะก็จะสอบในวันที่เรามาเรียนด้วยกันนั่นเองนะคะเรียนวิชาไหนอันไหนเป็นนอกตารางเขาก็จะจัดการสอบอย่างเช่นวิชาของมิตรนะคะมิตรเองก็จะต้องมีสอบนอกตารางนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเคลียร์งานเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยด้วยนะคะวิชาไหนที่ยังค้างคางานอยู่ทั้ง onsite และออนไลน์นะคะหนูเคลียร์ให้เสร็จไม่ฉะนั้นหนูจะตามมาด้วยการติดศูนย์ติดรอนะคะเทอมนี้นะคะน่าจะต้องมีการติดศูนย์ด้วยนะไม่ได้ใจดีเหมือนเทอมที่ผ่านมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเคลียร์งานตัวเองด้วยค้างวิชาไหนรีบส่ง อย่างเช่นวิชาของมิตรนะคะมิตรก็เห็นอยู่นะว่าใครส่งและใครไม่ส่งนะคะเพราะฉะนั้น เคลียร์ตัวเองนะคะหนูโตแล้วนะคะต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นกว่าเด็กป.6 ที่ผ่านมานะคะฝากด้วยนะคะต่อมาการเข้าเรียนการเปิดกล้องอันนี้พูดทุกสัปดาห์เลยนะคะ เวลาที่เข้าเรียนขอให้ตรงต่อเวลานะคะเริ่มคาบแรกกี่โมงนะคะอยู่ให้จบคาบอย่าเพิ่งออกจากคาบก่อน ถ้าหนูออกก่อนนะคะบางวิชาเช็คชื่อตอนท้าย เราจะไม่มีสิทธิ์ นะคะก็คือขาดเรียนในคาบนั้นไปเลยถึงหนูจะเข้ามาตั้งแต่แรกก็ตามแต่หนูไม่อยู่จนจบคาบเท่ากับว่าหนูขาดเรียนหนึ่งคาบ นะคะก็ส่งผลให้หนูมศได้เหมือนกันก็คือไม่มีสิทธิ์สอบนั่นเอง นะคะการเปิดกล้องเป็นสิ่งสำคัญนะคะอย่างเมื่อกี้เนี่ยมิดเรียกชื่อ นักเรียนคนหนึ่งแล้วแต่เขาไม่เปิดไมค์แสดงว่าเขามิดไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเด็กนั่งอยู่หน้าจอคอมไหมเพราะฉะนั้นการเปิดกล้องก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ อันนี้นะคะก็ขอฝากไว้นะคะพูดทุกสัปดาห์เหมือนกันนะเพราะว่า นะคะออนไลน์ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะลูกพยายามเคลียร์งานของตัวเองให้เรียบร้อย onsite ก็เช่นกันถึงมาเรียนที่โรงเรียนแล้วหนูก็ต้องเคลียร์งานนะคะเคลียร์ให้ครบทุกวิชานะคะอ่ะเจเจมีคำถามเกี่ยวกับการแก้ศูนย์แก้รอไหมลูก ไม่มีนะคะอ่ะโอเคคาบโฮมรูมก็มีเพียงแค่นี้นะคะก็ขอฝากไว้มาสเตอร์มีอะไรพูดไหมไม่มีนะคะมิดเองก็หมดเรื่องแล้วนะคะก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้เพียงเท่านี้เนาะนะคะไปติดต่อแก้ศูนย์แก้รอให้เรียบร้อยนะคะเอาให้ผ่านในเทอมนี้ไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทั้ง onsite และออนไลน์นะคะที่ตั้งใจฟังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ